สวัสดีครับ ผมณัฐพงษ์ บรรทองเกษตรพิทักษ์โลกครับ ยังไม่ไปไหนครับ ยังอยู่ในเขตจังหวัดอุบลราชธานีติดเขตแดนอำนาจเจริญอ่ามาพบกับเจ้าของแปลงนาข้าวมีเรื่องราวประสบการณ์ดีๆ จะเล่าให้ให้เราฟังครับอ่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัว
ชื่ออัมพรทองสุขนะคะ
พี่อมพรทองสุขอ่าแปลงนาข้าวที่เราเห็นนี้กี่ไร่
ค่ะ สามไร่ค่ะ
อันนี้เป็นนาปีนะยัง
นาปีแล้วค่ะกขหนึ่งร้อยห้าค่ะ
นะครับ อ่าหนึ่งศูนย์ห้า
หนึ่งศูนย์ห้าค่ะ
อ่านะครับเขียวๆสวยๆอย่างนี้ อายุเท่าไหร่แล้ว
หนึ่งเดือนพอดีค่ะหวานวันที่ยี่สิบ
หนึ่งเดือนพอดี
วันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ด
อ่า
หนึ่งเดือนกับหนึ่งวัน
อ่า อ่าโอเค อายุหนึ่งเดือนอ่าอ่ะรู้จักนวัตกรรมแล้วก็มาใช้ฤดูกาลที่แล้ว
ค่ะ ฤดูกาลที่แล้วค่ะ
อืมฉีด
ฉีดไปสองครั้ง
ฉีดไปสองครั้งเอง เพราะว่ารู้จักช่วงกลางๆเหรอ
ค่ะ ใช่ รู้จักก็คือสิงหา เริ่มใช้สิงหา
อ่า
ค่ะสิงหา
ฉีดไปกี่ครั้ง
ฉีดไปสองครั้งค่ะ ก็เกี่ยว
อ่า
ค่ะ
ก่อนหน้านั้นไม่ได้ใช้โฟร์ทีได้ข้าวเท่าไหร่
ไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้โฟร์ทีนี่ สามสิบสามกระสอบ
อืม
ต่อ ต่อสามไร่เนี่ยนะคะ
อ่า แล้วพอมาฉีดโฟร์ทีไปสองครั้งเนาะ
ค่ะฤดูกาลที่แล้วสี่สิบสี่กระสอบ
ได้ข้าว ได้ข้าว ขึ้นมาเป็นสี่สี่อ่า
จ้า
ก็ถือว่าโอเคนะ เพราะว่าปุ๋ยเป๋ยอะไรใส่ไหม
ค่ะ ไม่ใส่เลยค่ะ ไม่ได้ใส่เลย
โอ้ประหยัดลงเยอะเลยนะ
ค่ะ
อ่ะแต่แต่ตอนนี้ข้าวที่เราเห็นเมื่อกี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยที่อยู่ข้างหน้าเราเนี่ยอายุเดือนเดียว
ค่ะ ค่ะ เดือนเดียวค่ะ
อ่า ใช้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยเหรอ
ใช้ตั้งแต่รองพื้นเลยค่ะ รองพื้น
อืม
อ่า สิบช้อนต่อน้ำยี่สิบลิตรฉีดวันที่หว่านเลยค่ะ
ครับ อืม แล้วก็ตอนนี้ฉีดทางใบไปสักครั้งยัง
ครั้งเดียว
ฉีดไปครั้งเดียวแล้ว
ตอนที่สิบห้าวัน
อ๋อ เดี๋ยวจะฉีดอีกไหม
ฉีดค่ะ
แน่นอน มั่นใจอย่างนี้ฉีด
มั่นใจค่ะไม่
ฉีดเรื่อยๆ
ไม่ใช้ปุ๋ยเลยนะคะ ฤดูกาลนี้
อ๋อเหรอ
ค่ะ
อ่ะโอเค มาวัดกันว่านาปีใช้โฟร์ทีไม่ใส่ปุ๋ยจะเป็นยังไง แต่ที่แน่ตอนนี้ข้าวไม่มีน้ำในนานะครับท่านผู้ชม แต่ข้าวเขียวสวยสดมากเลยโรคเลิกอะไรก็ไม่มีนะครับ
ไม่มีนะ
แล้วที่สำคัญเนี่ย น้ำในนาไม่มีนะครับ เท่าที่ผมมองเนี่ยหญ้าเยอะอะไรก็ไม่มีนะ
ไม่มีค่ะ
ข้าวดีดข้าวปนมีไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลยเหรอโอ้แสดงว่าแปลงแปลงนี้โชคดี
ไม่มี
<laughs> นะครับอ่ะเดี๋ยวจะมาติดตามดูว่ารอบก่อนนู้น สี่สิบสี่ กระสอบ รอบนี้จะได้เท่าไหร่ พื้นที่ประมาณไม่เต็มสามไร่ดีเนาะ
ประมาณนั้นค่ะ
นะครับ ถ้าดูจากด้วยสายตาเวิ้งเวิ้งตรงนี้ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวมาดูว่ามันจะได้สักเท่าไหร่อ่ะขอบคุณพี่อาร์มมากแชร์ประสบการณ์ดีๆให้ฟัง
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทิ้งท้ายสักนิดนึง อยากจะฝากบอกอะไรกับการใช้โฟร์ทีของเรา
ประทับใจมากค่ะ ยังไงก็แนะนำนะคะ เกษตรกรที่ข้าวไม่มีน้ำนะคะ
อืม
ฉีดโฟร์ทีเลี้ยงเขาไว้เพื่อที่เขาให้เขารอฝนนะคะ
อ่า
ใช้ได้เลยค่ะ สุดยอดค่ะ
โอเค ขอบคุณพี่อาร์มมาก สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ